สวัสดีครับ ผมจาพัชรัตน์
ผมเฟิร์สฉลองรัตน์
ผมสมาร์ทจิสนุพงศ์
เจมส์พงศพัก
ครับชัยสุภกิจ
ผมเซ้งสุภโชค
พุทธจาก Don't Say No The Series นะครับ
ค่ะลินศิรินยาค่ะ
บีมพันธิดาจาก Don't Say No The Series ค่ะ
ถ้าได้เพื่อนสนิทเป็นแฟนแล้วครับก็คง พฤติกรรมต้องเปลี่ยนไปแน่นอนอะจากเพื่อนก็จะเป็นแบบหนึ่งจากแฟนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะว่าแบบมันก็จะรู้สึกว่าเขินว่าว่าเป็นแฟนกันเราต้องทำไงวะทั้งที่ตอนเป็นเพื่อนมันไม่ได้คิดอะไรอะแต่สุดท้ายแล้วนะผมว่าต้องเป็นความดีใจที่แบบดีใจมากแน่ๆเลยใช่จากเพื่อนสนิทกลายเป็นแฟน
ถ้าได้เป็นแฟนกับเพื่อนจริงๆเราคงจะ take care เขาให้ดีๆให้ดีกว่าตอนที่เราเป็นเพื่อนกันอีกครับเราจะให้ความสำคัญเขามากขึ้นกอดเขาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับพูดแล้วก็เขินครับ
จะทำทุกอย่างตามความรู้สึกที่เราอยากทำอยากจะบอกเขาไปไม่ว่าจะเป็นแสดงความรักมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันยิ่งขึ้น ก็จะทำตรงนี้มันชัดเจนไปเลยครับถ้าได้เป็นแฟนกับเขาเนี่ยจะปลดปล่อยมันออกมาให้หมดเลยครับ
ถ้าเป็นแฟนกับเพื่อนสนิทเหรอครับคงทำตัวไม่ถูก <laughs> คือรู้สึกว่าอยู่ๆความสัมพันธ์ถ้ามันจะกลายมาเป็นแฟนกันได้อะผมว่ามันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เป็นจุดเปลี่ยนอะเออจากคำว่าเพื่อนสนิทแล้วไปเป็นแฟนได้อะผมว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการแบบเปลี่ยน เออรูปแบบความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ถ้าได้เป็นแฟนกับเพื่อนสนิทคิดว่าก็ทำตัวเหมือนเดิมครับเพราะว่าเรารู้จักกันอยู่แล้วเราต้องรู้จักกันในระดับหนึ่งเราถึงจะเปลี่ยนจากเพื่อนไปเป็นแฟนอาจจะเพิ่มความใส่ใจความห่วงใยการดูแล take care กันมากขึ้นครับผม
ก็คงทำปกติครับเพราะว่าเรารู้นิสัยของเพื่อนคนนั้นไปแล้วมันก็แค่ดำเนินชีวิตต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆในรูปแบบเดิมแค่เพิ่มความสัมพันธ์ครับ
ถ้าได้เป็นแฟนกับเพื่อนสนิทอ๋อมันคงน่ารักมากเลยครับเพราะว่าเพื่อนสนิทน่าจะเป็นคนที่รู้ใจเราดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่มีแฟนนะ
ถ้าได้เป็นแฟนกับเพื่อนสนิทใช่ไหมคะจริงๆตอนแรกก็อาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงเนาะแต่สุดท้ายก็น่าจะปรับตัวเข้าหากันได้เพราะว่าเขาก็ต้องคือคนที่รู้จักและเข้าใจเราที่สุดนะคะก็
โหคงทำตัวไม่ถูกนะคะ <laughs> แต่ก็คงต้องสู้ต่อไป <laughs> คงทำตัวเป็นปกติอะค่ะแล้วก็รักษาเขาไว้ให้นานๆเย้ <laughs>